คำลักษณะนามในของเกาหลีแบบมันค่อนข้างเยอะมากเลยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นพวกแบบชงงี้ชอนเล่จังคือรึดมาดีอ่าปุนจารามเกเด คือเหล่านี้หลายๆคนเนี่ยแบบเวลาจะจะพูดใช่ไหมครับบางครั้งแบบเราแบบนึกไม่ออกแต่ส่วนใหญ่ที่เราใช้คือเกใช่ไหมครับ몇 개 있어요 세 개 있어요ไปเจอไปเจอไปเจอรถก็ใช้เกนะ세 개 두 개 นะไปหมดนะซึ่งบางครั้งก็เออมันถึงมันไม่ใช่แหละแต่ว่าเราก็สามารถใช้ได้แต่วันนี้ผมมีคำหนึ่งผมเรียกว่าคำช่วยชีวิตเลยแล้วกันนะครับซึ่งคำคำนี้ก็คือ 안녕하세요 여러분 สวัสดีนะครับผมพบกับผมนะครับโอ้จาก Learnkorean Together และวันนี้ผมมาพาเพื่อนทำให้ชีวิตมันง่ายขึ้นอีกนะผม เรียกว่าทำให้มันง่ายเลยเพราะว่าคำนี้เราจะใช้คำว่าคำว่า 얼마나นะครับซึ่งเราจะใช้ 얼마나เพื่อขจัดปัญหาที่แบบเราไม่รู้ว่า สมมุติเราใช้ 종이 켤레 분 사람อะไรพวกเนี้ยซึ่งแบบอะไรคำที่แบบพื้นพื้นเราได้จะนึกออก แต่ว่าถ้าเป็นคำที่แบบเรานึกไม่ออกนะแล้วมันมันไม่ใช่อันที่ใช้เกอย่างเดียวหรือใช้เดหรือใช้ จังนะหรือใช้คืออะไรพวกเนี้ยเราสามารถใช้ ข้อความดังนี้นะครับ ซึ่งก็คือข้อความแล้วก็ตามด้วย얼마나นะซึ่ง얼마나มันแปลว่าแบบเท่าไหร่นะอย่างเช่นสมมติเราบอกว่า콜라 얼마나 필요해요นะก็คือเอาคน얼마나มันหมายถึงแบบมากเท่าไหร่หรือเอาแบบแค่ไหนปริมาณเท่าไหร่นะต้องบอกว่า콜라 콜라ก็คือแบบโค้กอะฮะ콜라 얼마나 필요해요นะก็คือเอาโคลาเท่าไหร่ครับเอาเท่าไหร่ดีแล้วจะไปเอาของเนี่ยเราแบบไม่รู้หรอกเฮ้ยมันมันคืออะไรนะซึ่งสามารถใช้ได้รวมๆหมดเลยครับอย่างเช่น สมมติเราจะบอกว่า책 얼마나 샀어요ซื้อหนังสือเนี่ยมาเท่าไหร่ซื้อหนังสือมาเท่าไหร่ครับหมายถึงแบบซื้อมามากเท่าไหร่มามากแค่ไหนนะฮะ แทนที่จะใช้คำว่า책แล้วก็몇 권 샀어요ซื้อหนังสือมานะครับกี่เล่มซื้อหนังสือมากี่เล่มนะก็ใช้อย่างนี้แทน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 ที่จะเป็น책 몇 권 샀어요ก็เป็น책 얼마나 샀어요อ่าซื้อหนังสือมาเท่าไหร่เนี่ยมันพูดหมายถึงแบบอ่าปริมาณนะครับปริมาณอ่าสมมุติเราจะบอกว่า콜라 몇 병 샀어요นะ병ก็แบบเป็นเป็นขวดใช่ไหม콜라 몇 병 샀어요ก็เราใช้콜라 얼마나 샀어요 사탕 몇 개 남았어요นะซึ่งน้ำตาลหรือว่า남았어요ก็คือแบบว่าเหลือนะ사탕 사탕 몇 개 남았어요ก็จะเป็น사탕 얼마나 남았어요อย่างนี้ได้นะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้ซึ่งแล้วก็ใช้ได้แบบหลายมากเลยเพื่อนเอาไปลองฝึกดูนะครับโอเคเป็นไงกันบ้างครับกับเนื้อหาสาระที่นำมาฝากวันนี้ก็หวังว่ามันจะช่วยชีวิตเพื่อนในบางสถานการณ์หรือว่าในหลายสถานการณ์ที่เพื่อนติดอยู่หรือถ้าใครเคยมีประสบการณ์ที่แบบว่าเออเจอคำนี้แหละแล้วก็ใช้คำอย่างนี้มานะเพื่อผ่านสถานการณ์อย่างนี้ก็คอมเมนต์แบ่งปันกันได้นะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับคือร่องทำให้ชิกันโตมานโยอันยองสวัสดีครับ